สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ แชนแนล นะคะ ช่องที่มีความรู้คู่ความเชื่อแล้วก็ความชอบนะคะ แต่วันนี้เป็นความเชื่อนะคะ อาจารย์ก็ทำไม่ทันล่าช้านะคะ ขออภัยนะคะ วันนี้จะมาทำคลิปเป็นการดูดวงทั่วไปประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ งานเงินความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบ เอ่อ เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึงนะคะ สิบ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ สำหรับใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีพฤษภก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยนะ ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ก็ใช้โหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา เอ่อ มาลุ้นกันนะคะว่าดวงตรงนี้จะเป็นยังไง แต่ตรงนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถฟันธงได้นะคะ อย่าถามมาว่า เออ หนูจะคู่กับใครอะไรยังไง จะทำนู่นทำนี่ได้ไหมนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ดวงแบบทั่วๆไปนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าพลังงานของเดือนมีนาคมนี้จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ มาลุ้นกันนะ มีสิบไม้เท้าค่ะ มี Judgment เข้ามานะคะ มี Death ค่ะ เดี๋ยวต้องมาดูนะคะว่ามันมีเรื่องราวปาฏิหาริย์อะไรเข้ามาหรือเปล่านะคะ มีเรื่องของโชคชะตา Judgment เข้ามานะคะ บางคนอาจจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่าง หรือบางคนนะคะ เดทขึ้นมาจริงๆไม่ใช่ไพ่ที่น่ากลัวนะคะ มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะจบกับสิ่งที่ไม่ดีถึงเวลาที่เราจะได้ชีวิตไปต่อ หลุดพ้นจากอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีหรือเปล่านะ เนี่ย อะไรบางอย่างที่คุณเหนื่อยกับมันหนักกับมันมามากนะคะ สิบไม้เท้าต้องทนต้องแบกภาระต้องอะไรมามาก แล้วมันจบอะนะคะ มันจบแล้วได้ เอ่อ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงก้าวไปข้างหน้านะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นพลังที่โอเคนะ นะคะ อาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านก็ได้นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ เดี๋ยวต้องมาดูกันก่อนนะคะ อืม อาจารย์ขอใช้ไพ่อีกกองหนึ่งดีกว่านะคะ อีกสำรับหนึ่งดีกว่า เพราะว่าดูซิว่า <laughs> พลังงานตรงนี้จะตรงไหมจะอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ใบนะ มาดูซิงานเงินความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ เจ็ดเหรียญมาเลยนะคะ เงินมาแล้ว <laughs> มีเก้าเหรียญด้วยนะคะ เหรียญเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ทั้งเจ็ดเหรียญทั้งเก้าเหรียญ อืม หรือว่ามีโชคลาภอะไรก็ได้นะคะ Judgment ตัวนี้ เข้ามาก็ให้โชคให้ลาภได้เหมือนกันนะคะ ราชินีไม้เท้าค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ มีเกณฑ์นะคะ ใครที่ตกงานอยู่นะ เหนื่อยกับชีวิตมานานนะคะ จะได้ไปเริ่มงานใหม่ได้งานใหม่ หรือใครที่เบื่อกับงานเก่านะคะ มีเกณฑ์จะได้ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ สี่ไม้เท้าเป็นการไปตั้งธุรกิจส่วนตัวไปทำอะไรใหม่ๆก็ได้ นะคะ ชีวิตน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะช่วงนี้ แปดถ้วยนะคะ จบกับสิ่งเก่าเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะมาเพื่อ confirm กับพลังของ Death นะคะ ต่อไปนะคะ ขอดูซิ Devil เข้ามาค่ะ ดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ มีอัศวินขี่ม้าขาวมาหาคุณนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ ดูแบบเหมือนมาจากเทพนิยายมากๆนะคะ เหมือนอะไรนะในเรื่องของ The Lord of the Ring อะนะคะ ที่ Orlando Bloom เล่นน่ะ ชื่ออะไรจำไม่ได้นะคะ เผ่าเอลฟ์ สามดาว แต่เขามาแล้วกลายเป็นมือที่สาม ยังไงยังไง เดี๋ยวขอลุ้นกันนะคะตรงนี้ งานเงินดีนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักหรือเปล่า มีหกไม้เท้าเข้ามานะ ไพ่แห่งชัยชนะนะคะ ขอลุ้นต่ออีกสามใบนะ จะยังไงกันเนี่ยนะคะ ขอลุ้นต่อนะคะ เก้าถ้วย เจ็ดถ้วยค่ะ บางคนอาจจะมีความฝันเดิมๆที่แบบเอามาเริ่มต้นทำใหม่หรือแบบอุ๊ยจริงด้วย เดอะสตาร์นะคะ ความหวังความฝันของคุณนะคะ มันจะมีโอกาสที่ทำให้เป็นจริงในเดือนมีนาคมนะ อาจารย์รู้สึกพลังขึ้นมาดีนะตรงนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องงานก่อนเลยนะคะ เรื่องงานเหมือนจะมีข่าวดีนะ เรื่องงานตรงนี้นะคะ เหมือนกับมันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะ ใครที่เคยแบบรู้สึกเหนื่อยอะ รู้สึกเบื่อกับงาน งานที่มันเป็นภาระ เหนื่อยหนัก อยากจะลาออก หรืออยากจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรให้มันลงตัว ไม่ให้เราต้องแบกภาระงานโอเวอร์โหลดอยู่คนเดียวนะคะ ตรงเนี้ยมันจะมีแนวโน้มนะคะ อาจารย์เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆที่มันเข้ามาในเรื่องของการงานตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะไม่ได้จบแบบลาออกจากที่ทำงาน แต่เหมือนกับจบในภาระหน้าที่ที่มันมากเกินไปนะคะ มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของหน้าที่การงานตรงนี้นะ มันมีไพ่ของสี่ไม้เท้าขึ้นมา อาจจะเป็นการโยกย้ายไปอยู่ในบริษัทเดียวกันแต่ในแผนกอื่นนะคะ หรือมีการจัดระบบให้คุณเนี่ยได้มาอยู่ในแผนกที่คุณได้ทำงานที่ตรงกับความสามารถของคุณ แล้วไม่ต้องไปแบกภาระความรับผิดชอบของคนอื่นก็ได้นะคะ เป็นการจัดระบบที่ดีภายในก็ได้ หรือบางคนได้เป็นงานใหม่เลยถ้าคุณตกงานอยู่นะคะ เนี่ยเดทพลังงานแห่งการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ว่างงานมาก็จะได้เริ่มงานใหม่ตรงนี้นะคะ ไพ่ของ Judgment เทวดาเป่าแตนะ เป็นการเป่าแตที่เป็นข่าวดีให้กับคุณแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะ เรื่องงานเรื่องการเรียนอาจารย์ว่ามันมีข่าวดีอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ สำหรับใครที่กำลังคิดจะออกจากงานประจำแล้วไปเปิดธุรกิจใหม่ๆนะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะทำได้นะคะ สี่ไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ หาสถานที่ในการตั้งเป็นหน้าร้านหรืออะไรด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะทำเป็นค้าขายออนไลน์ควบคู่ไปด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่มากับราชินีไม้เท้าแล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ แถมด้วยเก้าเหรียญอาจารย์รู้สึกว่างานที่คุณออนไลน์หรือทำคนเดียวหรืออะไรตรงนี้นะคะ คุณก็สามารถทำได้นะในเดือนนี้ อาจจะมีช่องทางอะไรใหม่ๆที่ คุณเพิ่งได้นะเนี่ยมันเป็นโอกาสมันเป็นข่าวดีอ่ะคุณได้เริ่มทำในเดือนมีนาคมนี้ก็ได้นะคะ แล้วมันมีลู่ทางเนี่ยนะคะเจ็ดเหรียญเก้าเหรียญนะคะ การเงินมันมานะ แถมในช่วงปลายเดือนนะคะหกไม้เท้านะไพ่แห่งชัยชนะในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนก็เข้ามาด้วยนะ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าการงานการเงินของคุณเนี่ยมันเริ่มกลับมาดีเลยนะคะสำหรับในเดือนนี้ แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของ เอกสารสัญญานะเอออาจจะมีทำให้เราต้องแบบว่าแบบมีปัญหาภายหลังนะคะ หรือระวังอาจจะเกิดเรื่องอะไรที่มันต้องโยงรับผิดชอบเกี่ยวกับกฎหมายข้อกฎหมายตรงนี้นะคะ มีเดวิลเข้ามานะ ตรงนี้ต้องระวังให้มากๆนะคะ เอ่อส่วนในเรื่องของ คนที่ทำงานประจำนะ อาจารย์รู้สึกว่าหลังจากที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรงานมันเป็นระบบมากขึ้น คุณมีโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือมากขึ้นนะ ดูสิ เห็นไหมคะ อัศ เอ่อ อัศวินไม้เท้าเข้ามานะ แล้วปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่มันเคยแบบ มันเคยมีความขัดแย้งกันนะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็อาจจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานอะไม่ค่อยถูกใจกัน แบบว่าคุยกันไม่ลงตัวหรือประสานงานกันไม่ได้นะคะ มันจะมีความสามารถในการที่จัดการให้ปัญหาตรงเนี้ยนะคะ มันเล็กลงเล็กลงอะนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้หมดไปทีเดียวนะ แต่ว่าปัญหามันน้อยลงมากนะคะ ตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นเก้าถ้วยมันก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างนะคะ มันยังไม่สามารถจัดการให้มันเต็มเต็มตรงนี้ได้ แต่ว่ามันก็ดีต่อการประสานงานในการร่วมมือกันทำงานให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ใครที่ฝันอะไรไว้นะ ตรงนี้นะคะ ใครที่ฝันอะไรไว้แล้วอยากออกไปทำธุรกิจส่วนตัวนะ มีเดทขึ้นมานะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นสร้างความฝันของคุณให้เป็นจริงดูสิ เจ็ด เจ็ดถ้วยนะคะ กับสี่ไม้เท้านะคะ การเริ่มต้นสร้างความฝันของคุณให้เป็นจริงแล้วจบด้วยอะไร จบด้วย The Star นะคะ ดวงดาวแห่งความหวังปาฏิหาริย์นะคะ งานอะไรที่คุณจะโชว์ความสามารถโชว์พรสวรรค์นะคะ ทำแล้วจะประสบความสำเร็จ ทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เงินก็เข้ามาปังๆด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนะ อาจารย์รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า ยิ้มได้นะคะ ยิ้มได้ให้กับความสำเร็จหลังจากที่มันนิ่งๆเงียบๆ มันอาจจะแบบต้องคอยปรับเปลี่ยนต้องแก้ไขปัญหานู่นนั่นนี่มาเยอะนะคะ ในเดือนนี้รู้สึกว่าปัญหามันเริ่มเห็นทางแก้ ปัญหาเริ่มเล็กลงนะคะ แต่ยังไม่ใช่หมดไปนะ แต่มันก็ยังมีบ้าง แต่ว่ามันน้อยลง มันแบบ มันทำให้รู้สึกแบบมันเบาอะนะคะ มันเบาลงเยอะเลยนะคะ แล้วบางคนที่จะสร้างความฝันของคุณ คุณอาจจะทำเป็นอาชีพเสริมที่ทำควบคู่ไปกับงานประจำก็ได้ หรือบางคนอาจจะลองทำมีกลุยทางมาบ้างแล้วนะคะ อาจจะออกมาทำเต็มตัวในเดือนนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยดูสิ มันได้ผลแล้วนะคะ มันเห็นแล้วว่าฝันของคุณเนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมาแล้ว คุณกำลังสานฝันต่อให้มันสมบูรณ์แบบให้มันครบถ้วนตามที่คุณฝันไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นอารมณ์แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานอาจารย์รู้สึกว่ามันโอเคมากๆนะคะ มาดูในเรื่องการเรียนนะคะ เดี๋ยวน้องๆนักเรียนนิสิตเขาจะแบบน้อยใจนะคะ มาดูเรื่องการเรียนของเขาบ้าง การเรียนในช่วงนี้นะคะ น้องๆต้องระวังนะ บางทีเราทำงานคนเดียวอย่าไปเก่งคนเดียวนะคะ ต้องทำงานเป็นทีมให้เป็นด้วย ไม่งั้นมันจะมีปัญหา มีความขัดแย้งอะไรกับเพื่อนนะคะ ตรงนี้เข้ามา เอิ่ม แล้วในท้ายที่สุดเนี่ย ถ้าเรามัวแต่เก่งคนเดียว บางทีเราจะต้องทำคนเดียวนะคะ เพราะว่าไม่มีเพื่อนคนไหนที่เขาแบบว่า จะมา ยังไงอะ จะมาเอาใจคุณได้ทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ต้องฝึกทักษะในการเขาเรียกว่าอะไรอะคะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของอารมณ์ด้วยนะคะ ระวังอารมณ์ บางคนใจร้อน บางคนวู่วามนะคะ อันนี้ก็เตือนคนที่ทำงานไปด้วยนะคะ บางทีใจร้อนวู่วามนะคะ อาจจะทำให้เสียงานใหญ่ตรงนี้ต้องระวังเหมือนกันนะ อืม ส่วนอย่างอื่นนะคะ งานอะไรที่ได้รับมอบหมายเนี่ย ถ้ามันสามารถผ่านความขัดแย้งนะ มันมีความสามัคคี มันแบบว่าทำงานเป็นทีมเนี่ย มันจะไปได้ดีนะคะ อะไรที่เป็นความฝันเล็กๆของน้องๆที่อยากจะทำเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่ามันอาจจะมีโอกาสทำให้เป็นจริงนะคะ หรือบางคนรวมทีมกัน อยากจะแสดงความสามารถในการเต้นหรือในการอะไรสักอย่างหนึ่งไปประกวดประขันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเข้ารอบ มีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลด้วยนะ เดอะสตาร์ประกวด มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ ได้รับการโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะ อืม ดีงามนะคะตรงนี้ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการงานการเงิน การเงินก็ดีนะคะ การเงินอาจารย์ได้พูดไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่ามันดีมาจากที่คุณอาจจะพบทางที่มันแบบทำให้ คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ จากอาชีพหลายทาง หรือคนที่ทำ ทำงานในเงินเดือนประจำตรงนี้ก็ยังมีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของการเงินอยู่ เอ่อ การงาน การเรียน การเงินไปแล้วนะคะ สุขภาพมีอะไรบ้างไหมนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเรื่องสุขภาพเนี่ย บางทีอาจจะมาจากเรื่องเครียด เรื่องการระวังอารมณ์ สุขภาพจิต ระวังคำพูดนะคะ อาจจะพูดจาแล้วทำให้บั่นทอนความรู้สึกในใจ ทำให้รู้สึกแย่นะคะ นะ หรือว่าคำพูดอะไรที่ไปทำร้ายคนอื่น ตรงนี้ก็ต้องระวังนะ คำพูดประชดประชัน คำพูดกระแนะกระแหนนะ ถ้าเป็นไปได้เราก็อย่าพูดนะคะ เขาบอกว่าการทำบุญด้วย ด้วยการพูดนะคะ พูดใน ลักษณะที่เป็นปิยวาจานะคะ ปิยวาจาพูดให้พูดให้ดี พูดให้มีประโยชน์ ไม่พูดส่อเสียดนะคะ ไม่พูดยุยงคนอื่น หรืออะไรตรงนี้นะคะ อาจารย์ก็จำไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ปิยวาจาเนี่ยก็เป็นทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวเองให้ดูเป็นคนที่มีค่าได้นะคะ ไม่นินทาไม่อะไรว่าร้ายคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นการสร้างบุญกุศลด้วย เราไม่ได้ทำบาปทำกรรมให้ใครเขาเจ็บช้ำน้ำใจเพราะคำพูดเรานะคะ นะ ตรงนี้ระวังคำพูดด้วยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภมันจะก่อให้เกิดเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกัน เอ่อ ขัดแย้งนะ ความไม่พึงพอใจ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ เอ่อ การขัดแข้งขัดขากันตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในที่ทำงานหรือในอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้ต้องระวังในสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ อืม แต่ในท้ายที่สุดนะ อาจารย์รู้สึกว่า เอ่อ เมื่อคุณใจเย็นลงนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ เมื่อคุณใจเย็นลง คุณจะรู้สึกว่าคุณจะปรับเปลี่ยนตัวเองได้นะ เพราะนั้นตบท้ายด้วย The Star เนี่ยหมายถึงการที่เราปรับชีวิตของเราให้มันอยู่ในสมดุลน่ะ บางทีอยู่กับปัญหาแบบเดิม แต่เรามองปัญหาในแง่มุมใหม่นะคะ เรามองว่า เอ้ย ปัญหามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอก คนคนนี้เขาก็เป็นคนปากไวไปอย่างนั้นเอง แต่เขาอาจจะไม่คิดอะไรก็ได้นะคะ พอเราเข้าใจแล้วเรารู้สึกว่า เออ แต่ก่อนที่เรารู้สึกว่าเคยมีปัญหาไม่อยากอยู่กับคนคนนี้ แต่มาณนาทีนี้คุณกลับอยู่ร่วมกับเขาได้อะ โดยที่ไม่คิดอะไรแล้วคุณสบายใจ มันได้ผลตั้งแต่ตัวคุณเอง ตั้งแต่คุณเปลี่ยนความคิดนะคะ เปลี่ยนความคิด คิดบวกได้ชีวิตเปลี่ยนนะคะ ชีวิตมีความสุขมากขึ้นนะคะ The Star ตรงนี้นะ เป็นการทำชีวิตให้ลงตัว แล้วก็เหมือนปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆรอบตัวของคุณได้ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ The Star เป็นการเปลี่ยนถ่าย ถ่ายน้ำจาก ใส่น้ำจากถ้วยหนึ่งไปอีกถ้วยหนึ่งนะคะ เปลี่ยนถ่ายความใจร้อนของเราออกไป เอาความใจเย็นเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะนั้นมันเป็นการปรับได้ตั้งแต่ใน ในจิตใจของเรานะคะ จนถึงการปรับพฤติกรรมอะไรภายนอกอะที่ทำให้มันดูแบบเข้ากับคนอื่นได้ดีขึ้น มีความลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ หรือเป็นช่วงจังหวะที่ชีวิตของคุณเนี่ยเป็นขาขึ้นนะคะ ปัญหาอะไรต่างๆที่มันเคยทำให้เรารู้สึกขาดแคลนติดขัดนะคะ พอมี The Star เข้ามาเนี่ย ตรงนี้มันจะเข้าไปชดเชยนะคะ เริ่มไปเสริมตรงที่ขาดนะคะ เริ่มไปเพิ่มในสิ่งอะไรที่เราต้องการมากขึ้น แล้วมันจะลงตัวมากขึ้นนะคะ มีความสำเร็จอะไรใหม่ๆเข้ามานะ ตรงนี้นะคะ ในเรื่องงาน ในเรื่องการเงินนะ อาจารย์รู้สึกว่าใน ในช่วงของชีวิตตรงนี้มันจะเป็นรอยต่อของชีวิตที่ชาวพฤษภเนี่ยจะค่อยๆปรับตัวให้ดียิ่งขึ้นนะคะ อืม ส่วนในเรื่องของความรัก <laughs> มันหนักใจเพราะว่ามันมีปัญหาเหมือนรักสามเศร้าเข้ามา ยังไม่รู้ว่าสถานะไหนนะคะ แต่ถามว่าคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจไหมนะคะ เก้าเหรียญนะคะ กับสี่ไม้เท้า กับอัศวินไม้เท้านะคะ มีโอกาสที่จะพบคนถูกใจแล้วจบจบด้วย The Star ด้วยนะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะลุ้นกับความรักในครั้งนี้ค่อนข้างมาก แต่ว่าคุณต้องระวังนิดนึงนะคะว่า คนโสดคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมันมีทั้ง Devil มันมีทั้ง เอ่อ สามดาบอะ เขาโสดจริงไหม นะคะ เขาดูดีอะ เขาดูโอเคมากสำหรับคุณนะคะ แต่เขาโสดจริงไหม นะคะ เนี่ยมันมีขึ้นมาขนาบสองข้างเลยนะคะ ทั้ง Devil ทั้ง เอ่อ สามดาบนะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวโสดลัคนาราศีพฤษภนะคะ ต้องดูคนที่เข้ามาในชีวิตให้มากๆเลย ว่าเขามีใครแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า เราจะเข้าไปเป็นมือที่สามหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันมี มันมีอะไรที่เหมือนมันมี hidden อะไรซ่อนอยู่ตรงเนี้ยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามานะ อืม ถามว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ มีเจ็ดถ้วย แล้วก็มี เอ่อ อัศวินไม้เท้านะคะ อยู่เหนือเจ็ดถ้วย อาจารย์รู้สึกว่า มันเป็นคนที่คุณชอบนะ ถ้าคุณเจอใครสักคนเนี่ย เป็นคนที่คุณชอบ คุณถูกสเปคมากๆนะคะ แต่ต้องไปลุ้นกันว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะ หรือถ้าเกิดว่าเขากำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน เขาพร้อมที่จะเคลียร์ให้เราได้ไหม นะคะ คนโสดนะ ตรงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกใจนะคะ อ่า แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุยกันเข้าใจและเคลียร์สถานะตรงนี้กันให้แบบเข้าใจกันได้ชัดๆนะคะ อ่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะ คนที่มีคู่อาจารย์ต้องขอเปิดเพิ่มนะคะ คนที่มีคู่ตรงนี้นะ อาจารย์ไม่แน่ใจว่ามันมีทั้งแปดถ้วยนะคะ มันมีทั้งเดวิล มันมีทั้งสามดาบ อืม ขอดูก่อนนะคะ มีทั้งเดทด้วยนะคะตรงนี้ คนโสดไม่เป็นไร แต่คนมีคู่ต้องดูนะ ขอดูพลังงานความรักของคนที่มีคู่ก่อนนะ มีเมจิเชียนเข้ามานะคะ สิบเหรียญ สิบไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าค่ะ Wheel of Fortune หนึ่งถ้วยค่ะ โอเคนะ อาจารย์รู้สึกว่าคนที่มีคู่นะคะ บางคนที่เป็นแฟนกัน คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่านะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติ มีสิบเหรียญเข้ามา มีสี่ไม้เท้านะคะ อยู่ในดวงชะตาของคุณ อาจารย์รู้สึกว่า อาจจะมีข่าวดี คุณอาจจะได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ กับคู่รักทางไกล หรือคู่ที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ นะ หลังจากที่คุณผ่านปัญหาเรียนรู้อะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมายนะ สิบไม้เท้าเนี่ย ปัญหาภาระอะไรต่างๆที่มันหนักอึ้งแล้วตอนนี้มันลงตัว มันได้มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันแบบชัดเจนอะนะคะ มันมีปาฏิหาริย์อะไรที่เข้ามาในชีวิตของคุณทั้งสองคนก็ได้นะคะ ที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ย คนที่เป็นคู่ที่เป็นแฟนกันมานานแล้วเนี่ย ได้มาแต่งงานกันนะคะ ได้มาเป็นคู่กันยังรักกันอยู่ ส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะ อาจารย์รู้สึกว่ามันผ่านปัญหาผ่านการต่อสู้กับอุปสรรคชีวิตมา แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรักกันสามัคคีกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ดูสิความรักมันแน่นแฟ้นนะคะ ผ่านเรื่องราวความยากลำบากอะไรมาด้วยกันหรือเปล่า เมื่อเร็วๆนี้นะคะ แล้วตรงเนี้ยคุณรู้สึกแฮปปี้ ความสัมพันธ์อะไรที่มันเคยกินแหนงแคงใจกัน มันจะกลับมาเริ่มพัฒนากันใหม่ เห็นไหมคะ หนึ่งไม้เท้าขึ้นมา มันจะเริ่มกลับมามีความมั่นคง แถมด้วยความหวานชื่นว่าหนึ่งถ้วยคือแบบความรักที่หวานชื่น รักแรกพบรักแบบว่า เอ่อ สวีทกันหนักมาก อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ รอดไปแล้ว คนที่มีคู่ เดี๋ยวขอดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อาจารย์ต้องดูพลังตรงนี้ก่อนนะคะ ขอดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักในเดือนมีนาคมนะคะ เป็นเกณฑ์อย่างไร เก้าดาบนะคะ Emperor นะคะ ไพ่ของจักรพรรดิ สิบถ้วยค่ะ สองไม้เท้า เดทนะคะ เดทขึ้นมาในความสัมพันธ์ตรงนี้จริงด้วย อืม ขอดูก่อนนะ หนึ่งเหรียญนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ และหกเหรียญ <laughs> ดีงามนะคะ โอเค อาจารย์รู้สึกว่าในไพ่ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์มันดูพลิกไปพลิกมายังไงก็ไม่รู้นะคะ แรกๆมันเหมือนมันมีปัญหาเข้ามานะคะ เก้าดาบ มีปัญหาความเครียดที่ทำให้คนสองคนเนี่ย ต้องตัดสินใจต้องมาเคลียร์ ต้องมาแบบ หรือมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย แล้วคนที่คุณคบอยู่เขาน่าจะเป็นคนที่เป็น Emperor เป็นคนที่เหมือนกับ ดูมีอำนาจ ดูมี power นะ หรือเป็นคนที่แบบอาจจะมีอีโก้สูงนะเขาอาจจะไม่ค่อยยอมคุณเท่าไหร่ คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายยอมเขาหรือเปล่า นะ เขาเป็นคนที่คุณ คุณรักอะ คุณอยากอยู่ด้วยกันกับเขานะคะ สิบถ้วยตรงนี้นะคะ คุณมองหาความชัดเจน คุณมองหาอนาคตร่วมกันกับเขาอยู่ นะ แต่ว่ามันเหมือนกับปัญหาอุปสรรคไอ้เจ้าเก้าดาบตรงเนี้ย มันทำให้เคลียร์กันไม่ได้นะคะ เคลียร์กันไม่ได้ แล้วก็คุณต้องจบอะนะคะ เดทตรงนี้ แล้วก็เดทตรงนี้ด้วยนะคะ แต่เดทตรงนี้นะคะ มันมาพร้อมกับ judgment นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์รู้สึกว่าเมื่อ judgment ปรากฏขึ้นเนี่ย มันมีข่าวดีอะไรบางอย่างที่เข้ามาในความรักของคุณตรงนี้ แล้วไพ่ที่ตามมามันก็ดีด้วยนะคะ หนึ่งเหรียญ มันมีข่าวดีโอกาสดีๆ การแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจในครอบครัว การเงินของครอบครัวหรืออะไรตรงนี้นะคะ หรือใครมีหนี้มีสินที่แบบทำให้ทะเลาะกันแทบจะแยกกันเนี่ย มันกลับมามีโอกาสได้เงินเข้ามาเคลียร์หนี้เคลียร์สินเคลียร์ปัญหาทางการเงินตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ หกเหรียญมีคนให้โอกาสนะ แล้วเหมือนกับคุณเคลียร์ปัญหาทางการเงินหรืออะไรที่คุณมีปัญหาอยู่ได้ แล้วต่างฝ่ายต่างก็ให้โอกาสกันและกันนะคะ ที่จะกลับมาแบบว่ากลับมาคบกันใหม่ กลับมาดูแลกันใหม่นะคะ ตรงนี้นะ อืม อาจจะเป็นการแบบบททดสอบความรักของคุณก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เดือนนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง มันดูมีปัญหาอะไรที่เข้ามาแล้วทำให้คุณต้องช่วยกันแก้ไขอะ แต่กว่าจะแก้ไขได้มันก็แบบ มันก็เหนื่อย มันอาจจะมีการไม่พอใจกันทะเลาะเบาะแว้งกัน ความคิดเห็นอะไรที่มันไม่ลงรอยกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ระวังให้มากๆนะคะ ถ้าคุณยังอยากไปต่อความสัมพันธ์ตรงนี้ ต้องใจเย็นแล้วก็ค่อยๆพูดคุย ค่อยๆเคลียร์ซึ่งกันและกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ดูเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะ ไหนดูเป็นไพ่ของ Energy นะคะ Energy Oracle ดูสิไพ่อยากให้คำแนะนำว่าอะไรบ้างนะคะ มี เอ่อ appreciation นะคะ เอ่อ การรู้จักชื่นชม ยกย่องซึ่งกันและกันนะคะ เขาทำดีเราก็รู้จักชื่นชมให้กำลังใจเขาบ้าง ไม่ใช่ทำดีไม่เคยชม แต่ทำอะไรผิดนิดเดียวว่าด่าเป็นวรรคเป็นเวรนะ โอ้ยอย่างนี้มันแย่เนาะ เหมือนกับว่า <laughs> คุณเอาแต่ อะไรร้อนๆโยนให้เขามันร้อนอยู่ตลอดเวลา เขาจะทนไม่ไหวนะคะ สิ่งดีๆไม่มีให้กันเลยอะนะคะ เขาเหนื่อยมาไม่ให้น้ำเย็นนะ แถมยังเอาไฟไปให้เขาอีก <laughs> มันไม่ไหวอะนะคะ ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น appreciation appreciation นะคะ มีความชื่นชมยกย่องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ในทั้งการทำงานในทั้งเรื่องของความรักเลยนะคะ ตรงนี้นะ คุณก็ต้องการ ใครๆก็ต้องการเหมือนกันนะคะ อ่ะ ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะ เอ่อ ดีเซป นะคะ คุณต้องระวังถูกหลอกนะ อย่างที่อาจารย์บอกเอกสารสัญญามีเดวิลเข้ามานะคะ ระวังถูกหลอกถูกโกง ระวังถูกฟ้องเป็นคดีความหรืออะไรจากเอกสารสัญญาที่เราอาจจะไม่ตรวจทานให้ดีนะคะ ทำอะไรต้องระวังนะ หรือเราจะตรวจทานเขาบอก โอ๊ยไม่ต้องอ่านหรอก โอ๊ยไม่ได้นะคะ เป็นฝรั่งที่เขาอ่านกันทุกคำพูดเลยนะ มีอะไรเขาฟ้องกันแหลกเลยนะคะ คนไทยเนี่ยเซ็นเอกสารอะไรไม่ ไม่อ่านให้ดีอะ แล้วมีปัญหากันมานักต่อนักแล้วนะคะ ตรงนี้ต้องระวังให้มากๆนะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ มีอะไรเนี่ย patient นะคะ ต้องรู้จักอดทน ต้องรู้จักรอคอยนะ เราเมื่อไหร่มันสิ้นสุดการรอคอยนะคะ โอกาสของคุณเนี่ย judgment จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ จะทำให้คุณได้ลุยแล้วล่ะนะคะ ตรงนี้ อ่ะ อ่ะโอเคครบแล้วนะคะสามใบเดี๋ยวอาจารย์ขอดูเป็น เอ่อไพ่ชุดไหนดี อ่ะชุดนี้ก็ได้นะคะแต่อาจารย์เหมือนกันต้องใส่แว่นนิดนึง <laughs> มองไม่ค่อยเห็นนะคะตรงนี้ตัวหนังสือมันจาง อ่ะเดี๋ยวมาดูชุดนี้สิคะว่าไพ่จะให้อะไรบ้างเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะการงานการเงินโอเคนะคะ ดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อ่า thriving <laughs> ความเจริญก้าวหน้านะคะความรุ่งเรืองธุรกิจกลับมาดีการงานกลับมาดีการเงินกลับมาดีนะคะ อืมขึ้นมา confirm ขึ้นมายืนยันนะคะ thriving นะคะ แสงสว่างแห่งความหวังนะคะเนี่ยดูสิแสงสว่างแห่งความหวังเหมือน The Star ของเราเลยนะคะ ใครที่เคยหวังไว้นะอาจารย์ขอให้สมหวังนะคะในเดือนนี้นะ Purity นะคะความบริสุทธิ์ นะตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณนะคะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ <laughs> นะคะเป็นความหวังดีความจริงใจที่บริสุทธิ์ให้กับกันและกันนะคะแต่ก็ต้องระวังเรื่องเจ้าเดวิลตัวนี้นะคะการถูกหลอกถูกโกงเช่นกันนะบางทีใจเราอะคิดบริสุทธิ์กับคนอื่นนะแต่บางคนอื่นเนี่ยเขาคิดไม่บริสุทธิ์กับเรานะคะนั้นตรงนี้ต้องระวังให้ดี ขอดูต่ออีกหนึ่งใบนะคะ trust ความไว้ใจมันเป็นดาบสองคมนะคะ เอ่อ เรา ในเรื่องเอกสารสัญญาอาจารย์ว่าคุณต้องอ่านเองนะอย่าไว้ใจให้ใครทำแทนหรือให้ใครแบบว่าไปเดินเรื่องแทนเพราะว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะถูกหลอกถูกโกงนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาเตือนนะอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่มีผลอาจจะถูกฟ้องร้องหรืออะไรตรงนี้นะคะอ่ะโอเคนะคะตรงนี้ก็อะไรที่ดีๆก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะอะไรที่ไม่ดีก็อย่าเอามาใส่ใจนะอันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะเดี๋ยวแถมไพ่ชุดดอกไม้ให้มาเลือกดอกไม้หนึ่งดอกดีกว่านะคะดูซิว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้ดอกอะไรเป็นดอกไม้นำโชคหรือเปล่า คุณได้ดอกคิมาติสนะคะ Intelligence and Mental Beauty นะคะ Wisdom is abstract of the past but beauty is the promise of the future <laughs> ว้าว คนที่พูดคำนี้นะคะก็คือ เอ่อ โอลิเวอร์นะคะ เวนเดลนะคะ ฮอลเมอร์ส ฮอลเมสนะคะ สติปัญญานะคะ เป็นเรื่องที่ อืม wisdom นะคะ wisdom นะคะ สติปัญญานะคะ เป็นเรื่องที่เป็นแบบ มันเกี่ยวกับเรื่องนามธรรมนะคะ ใน ในอดีต แต่ว่าในเรื่องของความสวยงามเนี่ยนะคะ มันเป็นคำสัญญาของอนาคตนะคะ นั้นตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าเหมือนไพ่กำลังจะบอกเรานะคะว่าอย่าไป เอ่อ อะไรกับในเรื่องของอดีตมากนะคะ ให้มองหาเป้าหมายชีวิตที่สวยงามในอนาคตดีกว่า นะคะ ตรงนี้ เพราะนั้นอะไรที่เราเคยเจอเรื่องร้ายๆ อะไรที่เราเคยลำบากผ่านพ้นมานะคะ มันจบแล้วก็ให้มันจบไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกโอเคกับสิ่งที่มันกำลังเป็นความสำเร็จที่เข้ามา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเจ็บปวดอยู่กับความรู้สึกอะไรที่มันแบบว่า เอ่อ แย่ๆในอดีตอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอยู่กับปัจจุบันและไปต่อในอนาคตของเรานะคะ ทำอนาคตให้ดีที่สุดนะคะ เรื่องราวดีๆกำลังเข้ามาชีวิตของเราแล้วนะ คุณต้องไปต่อนะคะ Life is go on นะคะ ตรงนี้ อ่ะ โอเคนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะ ประสบความสำเร็จสมดังใจหวังเลยนะคะ ในทุกๆเรื่องไม่ว่าการเงินการเรียนความรักแล้วก็สุขภาพด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับอาจารย์หน่อยแน่ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ